สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับน้องเหมยลี่นะคะคนเดิมนะจ๊ะอ่าวันนี้นะคะวันหวยออกนะคะวันที่ใครหลายๆคนรอคอยเลยนะคะใครมีเลขดีเลขเด็ดนะคะก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันแบบปังๆเลยนะวันนี้นะก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมยลี่กันด้วยนะคะทุกคนอ่ะมาค่ะมาเริ่มกันเลยนะกับทีเด็ดวันนี้นะคะทุกคนวันที่หนึ่งนะคะตุลาคมสองห้าหกสี่นะคะวันนี้น้องเหมยลี่เอามาฝากในสวีเดนออสเวนคานนะคะทุกคนคู่ระหว่างนะ เอลฟ์บอกนะคะพบกับนะคะโกเตนเบิร์กนะคะทุกคนคู่นี้แข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเรานะคะทุกคนอ่ะไปดูกันต่อนะคะกับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะสิบนัดนะของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะทุกคนสิบนัดหลังนะคะมีชนะอยู่ที่ห้าเสมอไปหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็แพ้ไปสี่นะคะทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะมีสกอร์สูงแรกถึงเก้านัดนะไม่มีสกอร์อยู่ที่หนึ่งนัดนะคะทุกคนอ่ะไปดูนะคะการแข่งในบ้านนะคะของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะฟอร์มการแข่งในบ้านนะสิบนัดหลังนะคะมีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดนะเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะคะทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะมีอยู่ถึงแปดนัดนะไม่มีสกอร์อยู่ที่สองนัดนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าฟอร์มการแข่งในบ้านนะคะของเจ้าบ้านนะคะดูดีทีเดียวเลยนะคะทุกคนมีแพ้แค่หนึ่งนัดนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะกับทางฝั่งผู้มาเยือนกันดีกว่านะคะทุกคนทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะทุกคนนะคะแข่งสิบนัดหลังนะคะมีชนะไปสามนะเสมออยู่ที่หนึ่งนะแล้วก็แพ้ไปหกนะคะทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะมีถึงเก้านัดนะไม่มีสกอร์อยู่ที่หนึ่งนัดนะคะทุกคนก็พิจารณาเอาดูนะคะอ่าไปดูกันต่อนะคะกับราคาน้ำกันดีกว่านะคะทุกคนอ่าเปิดมานะคะที่เบสสามหกห้านะคะทุกคนคู่นี้นะให้ราคาเต็มเกมนะคะมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะคะทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะเหมยลี่แนะนำนะคะรอให้บอลติดนะคะแล้วก็กดสูงแรกนะในราคาหนึ่งลูกนะคะทุกคนแล้วก็ติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะคะทุกคนกันเหนียวกันพลาดนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆนะเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะทุกคนอ่ะและอีกเช่นเคยนะคะเหมือนเดิมค่ะก่อนจบคลิปนะฝากไว้ด้วยนะคะกับสองเว็บนะคะกับ ยูฟ่า โมฟัน แล้วก็ เอ เอ็ม บี โมฟัน นะคะเว็บที่เหมยลี่นะคะเล่นมานานนะคะสองเว็บนี้นะตอนนี้นะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะฝากหนึ่งร้อยห้าสิบนะฟรีไปเลยอีกห้าสิบกันนะคะทุกคนแล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะให้กับลูกค้าเก่ากันด้วยนะคะทุกคนท่านใดนะคะสนใจนะคะก็ ทักมาถามเหมยลี่กันได้เลยนะคะทุกคนอ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะที่สำคัญนะขาดไม่ได้เลยกับกลุ่ม วี ไอ พี รวมเซียนบอลบอลของน้องเหมยลี่นะคะทุกคนก็ตอนนี้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมนะคะให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะแจกเงินรางวัลสามร้อยบาทนะคะทุกคนใครสนใจนะคะก็แอดไลน์เหมยลี่มาได้เลยนะที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะคะทุกคนสำหรับวันวันนี้นะคะน้องเหมยลี่ต้องขอตัวไปก่อนแล้วลิ้นพันกันนะคะสงสัยจะเป็นเศรษฐีนะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆ